เอ็ม คิว โฟร์ Titan ระบบอากาศยาน ตรวจการไร้คนขับที่โดดเด่นของกองทัพเรือสหรัฐ เอ็ม คิว สี่ ซี Titan ของ Northrop Grumman เป็นเครื่องบินไร้คนขับสำหรับภารกิจข่าวกรอง ตรวจการลาดตระเวน และกำหนดเป้าหมายทางทะเลชั้นนำของโลก ไททันได้สร้างขึ้นสำหรับกองทัพเรือสหรัฐ และกองทัพอากาศออสเตรเลีย โดยรองรับภารกิจต่างๆมากมาย เช่น การลาดตระเวนทางทะเล ข่าวกรองสัญญาณ การค้นหาและการกู้ภัย เครื่องบินเหล่านี้ทำหน้าที่เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เพื่อคาดการพฤติกรรมของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้วางแผนและปรับปรุงการปฏิบัติการทางทหารร่วมกันได้อย่างดีขึ้น นี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับ เอ็ม คิว สี่ Titan ความสามารถที่เหนือกว่า เอ็ม คิว สี่ ซี Titan เป็นเครื่องบินระดับสูง และมีความทนทานยาวนานที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวน ทางทะเลบริเวณที่กว้างขวางมากกว่าแพลตฟอร์มระดับความสูงปานกลาง ประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ระดับการบินสูง ระยะการบิน และเซ็นเซอร์ของไททันช่วยทำให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ด้วยชั่วโมงการบินที่น้อยกว่า ความอยู่รอดได้ทั้งในระดับสูงและระยะ การปฏิบัติการที่ระดับความสูงมากกว่า ห้าหมื่น ฟุต และใช้เซ็นเซอร์ระยะไกล ดำเนินการเฝ้าระวังและกำหนดเป้าหมายทางทะเล ในขณะที่ยังคงเอาชีวิตรอดได้เหนือและห่างจากศัตรู สร้างขึ้นเพื่อเฝ้าดูท้องทะเล เอ็ม คิว สี่ ซี Titan ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ผู้บัญชาการมีความตระหนักรู้เกี่ยวกับอาณาเขตทางทะเลที่ไม่มีใครเทียบได้ผ่านอุปกรณ์เฉพาะทาง เช่น ชุดเซ็นเซอร์อัจฉริยะหลายตัว การทำงานเป็นทีมพร้อมลูกเรือ เอ็ม คิว สี่ ซี เข้ามาเสริมทัพเครื่องบินลาดตระเวนที่มีคนขับ ช่วยให้ผู้บัญชาการสามารถใช้ประโยชน์จากพิสัยการบิน และความทนทานของไททันได้อย่างเต็มที่ ช่วยให้แพลตฟอร์มที่มีคนขับว่างลงสำหรับภารกิจอื่น การลงทุนในงานวิจัยและพัฒนากองทัพเรือสหรัฐได้มุ่งมั่นที่จะจัดสรรเงินทุนเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างมั่นคง เพื่อให้แน่ใจว่าไททันจะได้รับการอัปเดตความสามารถในการแทรกแซง และอุปกรณ์การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อเอาชนะภัยคุกคาม มรดกที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว เอ็ม คิว สี่ ซี Titan สร้างขึ้นบนพื้นฐานความเป็นอิสระของ Northrop Grumman และเป็นผู้นำ ซึ่งผ่านการพิสูจน์โดยแพลตฟอร์ม อาร์ คิว สี่ บี Global Hawk และ อาร์ คิว สี่ ดี Phoenix เพื่อส่งมอบความสามารถในการเฝ้าระวังทางทะเลที่ไม่มีใครเทียบเทียมได้ นับตั้งแต่ขีดความสามารถในการปฏิบัติการขั้นต้นกับกองทัพเรือสหรัฐในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ ก็ได้สะสมชั่วโมงบินปฏิบัติการเกือบ ห้าพัน ชั่วโมง ในการปฏิบัติภารกิจเฝ้าระวังและรับรู้อาณาเขตทางทะเล ไททัน ปฏิบัติการนอกเกาะกวมและอิตาลี ซึ่งจะมอบขีดความสามารถอันมีค่าให้กับผู้บัญชาการในน่านน้ำ กองทัพเรือสหรัฐมีแผนที่จะนำ เอ็ม คิว สี่ ซี ไททัน ไปประจำการใน สาม หน่วย ทั่วภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ยุโรป และตะวันออกกลาง บทบาทของออสเตรเลียในโครงการความร่วมมือไททัน มีความสำคัญต่อการกำหนดความต้องการของระบบตน กองกำลังของสหรัฐและออสเตรเลีย จะแบ่งปันข้อมูลที่รวบรวมโดยไททันของตน ซึ่งถือเป็นความสามารถที่สำคัญในภูมิภาคที่มีความมั่นคง เปลี่ยนแปลงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก กองทัพอากาศออสเตรเลีย ได้รับ เอ็ม คิว สี่ ไททันลำแรกเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน เมื่อใช้งานได้เต็มรูปแบบไททันจะถูกใช้งานโดยฝูงบินที่ เก้า จากฐานทัพ อาร์ เอ เอฟ เอฟ เอดินบะระในออสเตรเลียใต้ และฐานทัพอากาศ อาร์ เอ เอฟ เอฟ ทิวดาวในนอร์เทิร์น ลิเทอรี ขณะที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรกำลังพิจารณาตัวเลือกสำหรับขีดความสามารถ ไอ เอส อาร์ ทางทะเล เอ็ม คิว สี่ ไททัน ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วของ Northrop Grumman ก็พร้อมจะสนับสนุนผู้บัญชาการสนามรบ และผู้มีอำนาจตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ด้วยการจัดหาขีดความสามารถ ไอ เอส อาร์ ทางทะเลที่ไม่มีใครเทียบได้ กองทัพเรือสหรัฐพัฒนาแพลตฟอร์มไททันตั้งแต่ปี สองพันแปด โดยพัฒนาต่อยอดจากองค์ประกอบต่างๆของ Global Hawk พร้อมเสริมกำลังโครงเครื่องบินและปีก นอกจากนี้ยังมีระบบละลายน้ำแข็งและป้องกันฟ้าผ่า ซึ่งช่วยให้แพลตฟอร์มสามารถร่อนลงมาจากชั้นเมฆและมองเห็นเรือ หรือเป้าหมายอื่นๆในทะเลได้อย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น ข้อมูลจำเพาะพิสัย หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เพดาน ห้าหมื่น ฟุต ความเร็ว หกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับสำหรับรุ่น เอ็ม คิว สี่ ซี Titan นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ที่พัฒนาล่าสุดนะครับนะให้มีขีดความสามารถทันสมัยและปฏิบัติการได้นานนะครับนะเป็นหูเป็นตาที่สามที่สี่ให้กับผู้บัญชาการน่านน้ำนะครับนะเพื่อป้องกันตัวได้รวดเร็วนะครับนะเห็นศัตรูได้เร็วก็ปฏิบัติการได้รวดเร็วนะครับ รับมือได้เร็วนะครับนะของดีๆแบบนี้ก็คงจะหาซื้อไม่ได้อีกแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับนะ เอฟ สามสิบห้า ก็ยังเป็นไม้ไปแล้วนะครับนะเอาก็ว่ากันไปนะครับ